ดอกสวยด้วยอะ เนี่ย โอ้ย แก่แล้ว โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ก็ไม่เอา โอ้ย อุตส่าห์ดีใจ เขาแก่มากอะ ดอกเนี้ย อันนี้แน่น อันนี้ก็แก่แล้วอะ โอ้ย โอ้ย เสียดายแต่อ่ะ เป็นพันธุ์ซะ อ่ะ พี่น้อง อุตส่าห์ดีใจ นี่ นี่ดอกนี้สวย นี่ นี่ ดอกนี้กำลังดีเลยเนี่ย นี่ กินมัน โห ดูขา นี่ ดอกเนี้ยกำลังดี บางทีก็เอาแบบอ่อนๆ ไปเลยนะพี่น้อง นี่ เห็ดตายแล้ง ได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้อยู่ ขาวอยู่ นี่ เห็ดดินเรา เห็ดหน้าแล้ง ก็สวย นี่ เห็ดถ่านกำลังขึ้น นี่ ขาวๆ อยู่เลย นี่คือเห็ดถ่าน โอ้ อ่อนๆ แบบเนี้ย นี่จ้ะ อุ้ย กระเด็นเลย นี่ เก็บอ่อนๆ แบบนี้ นี่คือเห็ดถ่าน นี่ดอกใหญ่เขา แก่แล้ว อันนี้ไม่เอา ผึ้งหน้าร้อน สงสัยโตได้แค่นี้มั้งเนี่ย น้อง อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย อุ้ย หัวหาย นี่ เดี๋ยวเขาก็มาตัดหญ้าหัวเขาอ่อนๆ เลย นี่ นี่ ขนาดนี้แหละ กำลังอ่อนๆ อยู่ กำลังพอดีเลย ขึ้นตะมุตะมิอยู่เนี่ย อ่อนๆ เลยนี่ นี่ จ้า ขึ้นหน้าร้อน เนื้อแน่นเลย ว้าว หลายดอกอยู่นะนี่ อีกดอกนึง เต็มเลย ต้องเก็บพี่น้อง เดี๋ยวเขามาตัดหญ้า ก็ไม่ได้เก็บละ ดูสิ นี่ นี่จ้ะ ว้าว ออกขึ้นเต็มเลย นี่ ตัดขาเลยจ้ะ เนื้อแน่นอยู่เลยอะ ว้าว อันนี้เอาไว้ก่อน นี่เอาไว้ก่อน นี่ดอกนี้ ว้าว ลมแรงมากเลยพี่น้อง ดอกนี้อ่อน เห็ดผึ้งขาลาย ว้าว เห็ดผึ้งขาลาย จ้ำม่ำดังเลย นี่อีกดอกนึง ว้าว จ้ำม่ำ เห็ดผึ้งขาลาย สวยจัง เห็นมาแต่ไกล ดอกนี้สวยจัง ว้าว ก็อีกดอกน้อย นี่ น่ารักจัง นี่ ขาวๆ สะอาดสะอาดเลยจ้ะ เห็ดนางรมพี่น้อง ขอนนี่แหละ เนี่ยขึ้นนิดหน่อย ฝนขาดช่วง นี่ก็ได้อยู่นะ นี่ก็ได้ มันกำลังงาม ไปผสมประสานกัน นี่เล็กๆ เอาไว้ก่อน ถ้าฝนตกมาอีกนะ นี่ฝั่งนี้ แมงอีนูนกิน ปล่อยเขา นี่ โอ้ ฝนตก ถ้าฝนมาอีก อ้าว ฝั่งนี้ก็มีอยู่ นี่ นี่กำลังพอดีเลย นี่ นี่ มันขึ้น โอ้ย ฝนตกปั๊บ เห็ดนี้ขึ้นปั๊บเลยนะพี่น้องนะ ดูสิ เนี่ยพอฝนหยุดก็แห้งเลย โอ้ นี่กำลังแตก กำลังออกเชื้อ พี่น้องจ๋า ถ้าเกิดฝนตกหนักๆ อีกนะ เขาขึ้นอีกนะเนี่ยพี่น้อง ต้องมาจอบเรื่อยๆ ถ้าฝนตกดีๆ แฉะๆ นี่ เห็นบ่ ฝนตกนำๆ แตกออกมาค่ะ นี่ขอนนี้ก็ นี่จนแห้งเหี่ยวแล้วนะ ได้มาเก็บ ก็ขึ้นเลย ก็ปล่อยเลยพี่น้อง ขึ้นแห้งเหี่ยว ไม่รู้เชื้อเห็ดหรืออะไรเนี่ย ขาวๆ เนี่ย โอ้ ฝนตกอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ได้กินอีกแน่เลยจ้ะ โอ้ ดูเห็ด เห็ดไอ้อะไรนะ ไข่มุก เห็ดไข่มุกโดนแทะเลย